สรุปหลังใหญ่สองหลังเลย
คุณแม่จะใช้ชื่อใครในการยื่นกู้ธนาคารเหรอครับ
ก็ชื่อเธอยังไงล่ะตะมิว
เงินเดือนผมไม่พอที่จะยื่นกู้หรอครับ
ก็ให้น้องสาวพี่มิวยืนกู้ร่วมสิ
เรื่องอะไร พี่มิวอย่านะ
ถ้าแกไม่ยื่นกู้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉัน
พี่มิว คำว่าแฟนบีมจะเอาไปใช้กับคนอื่น
Lovely Family TV
อืม
อ่ะพี่มิว
อืม อาหารอร่อยนะ แต่ร้านหรูขนาดนี้ราคาน่าจะแพงนะคะ
สำหรับฉันฉันว่าไม่แพงหรอก ค่าห้องแปดพันค่าอาหารหมื่นสอง รวมแล้วสองหมื่นบาท จิ๊บจิ๊บ
โห หมื่นสองหารกันคนละเท่าไหร่คะเนี่ย
ใครบอกว่าหาร มื้อนี้พี่มิวเลี้ยงต่างหากใช่ไหมคะพี่มิว
เออคือ
ถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยง ก็อย่ามันเรียกบีมว่าแฟน
โอเคครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเองครับ
นี่ ได้ข่าวว่าเป็นเซลล์ขายบ้านเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันจะพอกินเหรอ ฮะ พระเอก
พี่บีม ระวังนะ วันแต่งงานอ่ะเขาจะมีกล้วยกับอ้อยมาให้อย่างเดียว ส่วนสินสอดทองมั่นเราต้องเป็นคนออกเอง
ไม่หรอก พี่มิวเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะปูทางไปสู่อนาคตของเรา ใช่ไหมพี่มิว
ใช่ บีม
เอาล่ะเอาล่ะกินต่อเลยเดี๋ยวเป็ดย่างน้ำแดงกับหูฉลามมาจะได้มีที่วาง
ค่ะคุณแม่
ครับ
ไปกินอะไรไหม
เซลล์ขายบ้านเหรอ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมให้น้องเข้าไปดูแลให้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับ
วันนี้มีลูกค้า วี ไอ พี เขาจะมาซื้อบ้านสองหลังเลยนะ ปิดการขายให้ได้นะ ถ้าได้พวกคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นหนึ่งแสนบาท
คนละห้าหมื่น
ได้ครับ ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับคุณน้อง
จ้า
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ นี่พี่มิ้ว
อะไรเหรอวัน เดี๋ยวลูกค้ารอ
ถ้าได้ค่าคอมมิชชั่นจะเอาไปทำอะไรหรอ ขอยืมหน่อยได้ปะ
ไม่ได้ พี่จะเอาไปซื้อแหวนมั่น
ซื้อแหวนมั่น
ใช่
เอาไปมั่นครอบครัวตัวปิงนั่นน่ะนะ
วัน ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ พี่รักบีมนะ รักมากด้วย
พี่มิ้ว หนูถามหน่อยเถอะ เพิ่งไปเล่นน้ำในบึงมาเหรอ
อะไรวัน
ถึงได้มีปลิงเกาะมาเต็มตัวขนาดเนี้ย
วัน พี่ไม่คุยด้วยแล้ว
พี่มิ้ว ลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
บีม คุณแม่
พี่มิวพวกเรามาดูบ้าน เราจะซื้อบ้านสองหลังเลยนะ
โครงการนี้น่ะเหรอบีม
ก็ใช่น่ะสิ
โครงการนี้มีบ้านทั้งหมดสามไซส์นะคะ มีไซส์ S ไซส์ M
เอาใหญ่สุด หลังเล็กๆ ฉันจะเอาไปทำศาลพระภูมิหรือไง
น้องโยก เรือนหอน้องโยกจะเอาหลังไหน เล็กหรือใหญ่
ก็ต้องหลังใหญ่สิพี่บีม หลังเล็กน้องจะเอามาทำศาลพระภูมิ เหมือนที่คุณแม่บอกหรือไง
สรุปหลังใหญ่สองหลังเลย
ค่ะ ไม่ทราบว่าสองหลังนี้จะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนคะ
ผ่อนดีกว่านะบีม แม่ว่ามันคงไม่มีปัญญาซื้อสดหรอก
ยังไงก็ได้ค่ะ ขอแค่เราได้บ้าน
เอ่อ แล้วไม่ทราบว่าคุณแม่จะใช้ชื่อใครในการยื่นกู้ธนาคารเหรอครับ
ก็ชื่อเธอยังไงล่ะตามิว
เรื่องอะไร ทำไมพี่มิวต้องมายื่นกู้ซื้อบ้านให้พวกคุณด้วย
ก็เพราะว่าเขาเป็นแฟนฉันนะสิ คำว่าแฟน มันคือการปูทางวางรากฐานไปสู่การแต่งงาน และถ้าพี่เธอกระจอกไม่มีปัญญาซื้อบ้าน แล้วจะรับประกันได้ยังไงว่าพี่ชายเธอจะมีปัญญาแต่งงาน
แล้วไอ้เรือนหอข้างหลังมันมาเกี่ยวอะไรด้วยคะ
เกี่ยวสิ ลูกสาวฉันก็เป็นพี่น้องกัน ฉันก็อยากให้มีบ้านติดกัน
แต่คุณแม่ครับ เงินเดือนผมไม่พอที่จะยื่นกู้หรอครับ
ก็ให้น้องสาวพี่มิวยืนกู้ร่วมสิ
เรื่องอะไร พี่มิวอย่านะ
ถ้าแกไม่ยื่นกู้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉัน
พี่มิว คำว่าแฟนบีมจะเอาไปใช้กับคนอื่น
พร้อมที่จะยื่นกู้กันหรือยังคะ
อ๋อ กำลังคุยเรื่องการยื่นกู้อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ เรียบร้อยไหม มิ้ว วัน
พี่มิวอย่านะ
ไม่เรียบร้อยครับคุณออม
เอ้า ทำไมล่ะ
เพราะเขาไม่ใช่ลูกค้า พวกเขาเป็นแค่ปิงที่มาเกาะผมกินครับ
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
พี่มิว
เอ้า สรุปนี้ พวกคุณไม่มีเงินมาซื้อบ้านเหรอคะ
เออคือ
ไม่มีหรอกค่ะ เขาจะมาให้พี่มิวกับหนูซื้อบ้านให้ค่ะ หน้าไม่อาย
พี่มิว มาปวดเหรอ รปภ รปภ เรียกตำรวจมาให้หน่อย
คุณแม่ไปไปแล้วเบียร์ไปแล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ คุณแม่รอหนูด้วยค่ะ
โยกรอพี่ด้วย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย